เดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับนี่เป็นยก 5 ของการอุ่นเครื่อง เอกตะวันกับทอมมี่ซีรันนักชกจากอินโดจอมหนึบ ยก 6 แล้วนะครับต่อไปนี้ขอบคุณคุณสุเทพเย็นสุขบริษัทไทยเฮาส์นาโนไทยจำกัดปั๊มน้ำยินดีเทอร์ไบบริษัทช่างหนูเมืองพิจิตรจำกัดบริษัทเครื่องดื่มซินเนอร์จี้จำกัด บริษัท CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชนบริษัทสีลีน่าประเทศไทยจำกัดผลิตภัณฑ์นีเวียฟอร์เมนและสี TOA 4 Season
มาลุ้นกันต่อครับ ยกสุดท้ายยกที่6ก็สมศักดิ์ศรีครับ เป็นดาวรุ่งดวงใหม่โด่งดังมาจากมวยไทยครับชื่อนี้โตโต้ มาเป็นเอกตะวันม.กรุงเทพธนบุรี
ก็ถือว่าเป็นไฟน้ำลายเหนียวคออีกไฟหนึ่งสำหรับทางด้านของเอกตะวันแหละครับวันนี้
เมื่อสักครู่ที่ผ่าน
เจอกับนักมวยอินโดนี่กินไม่ง่ายเลยครับ
ครับสักครู่ที่ผ่านมาได้ยินเสียงหายใจของซีรันนั้นหายใจแรงมากเลยนะครับก็แสดงถึงความเหนื่อยหอบของเขา
โดนนวดชายโครงโดนตัดลำตัวครับ ระบบหายใจก็ถี่ขึ้นครับแต่ว่ายังมีจังหวะบวกสวยๆครับคุณสุเดช
ครับผมก็ต้องบอกว่าเอกตะวันครับไฟนี้นี่ได้ประสบการณ์สูงแล้วนะครับเจอกับนักมวยเหนียวๆแบบนี้ครับป้องกันตัวดีๆแล้วก็จังหวะโต้ก็ยังอันตรายอีก ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างเลยครับไฟนี้สำหรับเอกตะวัน
ต้องชื่นชมหัวใจของทอมมี่ซีรันด้วยนะครับ30ยังแจ๋วจริงๆครับโดนเยอะนะครับแต่ว่ายังซ่อนอาการเก็บอาการได้ดีขณะที่โตโต้นั้นหมัดหน้าเริ่มจะมั่นใจมากขึ้นแล้วอยู่ที่จังหวะหมัดหลังครับจะเติมได้หรือเปล่ากรรมการเตือนครับ
กลับไปที่มุมครับเกิด
เทพันมือหลุดนะครับ
หยุดเกมก่อนครับ
อะไรขึ้น เรายังไม่เห็นนะครับว่าอะไร
สายรองเท้าหลุดครับแม่
เชือกผูกรองเท้า เชือกผูกรองเท้า เคลื่อนที่ออกมานะครับนี่ครับหลุดออกมา ก็ คุณนิวัฒน์เหล่าสนวัฒน์ครับขอบคุณศูนย์รวมการค้าทรัพย์กมลเฟอร์นิเจอร์ที่โพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับโดยคุณจตุพรกมลพันทิพย์ ขอบคุณมากครับ
ลุ้นกันต่อครับ
ยับหมัดซ้ายยับหมัดซ้ายครับผลงานดีนะครับเอกตะวันวันนี้ถือว่าเราได้เห็นท่าแท้ของโตโต้อดีตนักมวยไทยและวันนี้สวมรองเท้าต่อยสากลอาชีพแบบมีอนาคต
นักชกจากเมืองกาฬสินธุ์เมืองน้ำดำครับจังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ ไฟนี้นี่เจอของแข็งของหนักเลยนะครับ
เอาละครับถือว่าถ้าหากว่าจะสอบเข้ามหาวิทยาลัย ถือว่าเอ็นทรานวันนี้ ผ่านแล้วครับเอกตะวัน
ก็เจอกับระดับอดีตแชมป์ของอินโดนีเซียก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับใช้ได้ครับอะไรนี้
ก็สมศักดิ์ศรีนะครับ หมัดหน้าหมัดหลังลูกงัดลูกหงายถือว่าใช้ได้ครับ
จบแล้วนะครับผลงานดีครับเข้าไปขอโทษกันแล้วเราจะพักสักครู่นะครับเดี๋ยวมามอบรางวัลให้ผู้ชนะ
นาแถวเนี้ยลมมันเยอะ รถดำนาคันนี้ช่วยได้มากเลย ยิ่งเป็นเครื่องยนต์ดีเซลกำลังเหลือเฟือโอเคเลย ลุยงานเต็มที่ทั้งวันสบายสบาย ทำงานคล่องตัว นาลมก็เอาอยู่ แถมยังปักดำได้ดีสม่ำเสมอ ดำได้สวยทั้งแปลงโดนใจเต็มๆลุยดีจริงๆ
ใหม่ รถดำนาคูโบต้านั่งขับ6แถวดีเซล คุ้มดี ทนดี ลุยดี
ชมภาพช้านะครับ ถือว่าคู่2นั้นเข้มข้นทั้ง6ยก มีแผ่วๆบ้างช่วงปลายยก5กับยก6นะครับก็ถือว่าสอบผ่านแล้วครับอย่างที่ผมเรียนว่าเอกตะวันวันนี้เราได้เห็นเขาชกครบ6ยกแล้วก็เต็มไปด้วยท่าแท้ดูลึกถึงหัวใจความเป็นนักสู้รวมทั้งกระบวนการของสากลอาชีพที่พร้อมแล้วนะครับ หวังว่าจะเป็นคลื่นลูกใหม่ของ Galaxy Boxing Promotion ในอนาคตมีบอบช้ำบ้างนะครับที่บริเวณ ใต้ตาด้านซ้ายของเอกตะวันแต่ว่าความบอบช้ำของทอมมี่ซีรันนั้นเราไม่เห็นพักอีกครั้งครับ
บ่มีบ่เห็นครับ
หมดได้ยังไง เต็มโกดังไปหมดตาน่ะเอาอะไรทำ
นี่ไง คิงคอบรา
บอกว่าสีต่างงูครับ
ตรางูก็ตรางู
แม่มไอ้เหี้ยทำไมไม่บอกอีว่าสีตรางู
เจาะจงสีเลือกคิงคอบราสีตรางูเช็ดล้างทำความสะอาดง่าย
ซินเนจี้ขวด
ซินเนจี้ขวดซินเนจี้ขวดซินเนจี้ขวด
สดชื่น สดชื่นจริงๆ
ซินเนจี้ขวด
สดชื่นว้าวว้าวใครดื่มก็สดชื่นเลือกความสดชื่นเลือกซินเนจี้
อาการแสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อน โรคกระเพาะอาหารอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดเกิน
แอนเดอร์ซินเยลบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อนและโรคกระเพาะอาหารสองสรรพคุณในขวดเดียวแอนเดอร์ซินเยล
สู้สู้ชีวิต สู้สู้ชีวิต สู้สู้ชีวิต
คนเราถ้าสุขภาพดีอะไรอะไรก็ดี
ยาบำรุงร่างกายกลิ่นผลไม้รวมตราหมอสิงห์ชนิดน้ำใช้ได้ทั้งชายหญิง
เรื่องสมุนไพร ไว้ใจผม
ท่านผู้ชมครับเมื่อชกครบยกกรรมการชูมือนะครับกรรมการนาวากาศโทวันชัยผ่องศรีให้